นี่ก็ผ่านได้เลยพี่ อันนี้ก็ มันอันไหนกันแน่เนี่ยไอ้แตง
<laughs>
ไอ้ที่ไอ้นี่เขาเอายังไงเนี่ย อันนี้เขาเอายังไง
นี่ไง แพ็คละ
ไม่
อ๋ออันนั้นเหรอไม่รู้อ่ะ อันนั้นน่าจะแยกเก็บ เออลองไปดู สี่ร้อยดูไว้
พี่เขาทำกินยังไงพวกนี้
นั่นแหละต้องไปหาในเน็ตดูก่อนอื่นต้องรู้ก่อนมันคืออะไร
ถ่ายรูปไหม
อืม
ในพิมพ์ดู นี่แพงมากเลย
ป้าเลย ทำไมวันนี้มันสองชิ้นวะแต่มันชิ้นใหญ่เนาะ โอ้ น้องพี่ชอบกิน
แปดร้อยเยอะมาก
อืม ตัวอะไรวะ
ไม่รู้เรืออะไร
อิซิเตโม ใหม่สดทุกวัน อิซิเตโม
เยอะนะพี่ เยอะไหม
โลหนึ่งอ่ะเออโลหนึ่งประมาณสามร้อย โลหนึ่งประมาณสามร้อย หมูพร้อมกิน
นี่พี่ พี่กินเป็นไหมพวกนี้
อ๋อพวกหัวใจอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่หัวใจไอ้กลืนมัน
กินได้แต่ไม่รู้ทำอะไรทำอะไรกิน
ต้มยำใส่กับต้มยำ แต่มันมีพวกผสมด้วย
ไก่ที่เราไปซื้อเมื่อวานอยู่ไหนวะที่ใหญ่ๆอ่ะ
หมดแล้วพี่
อันนี้ขายดีมากเพราะว่าเป็นวันหยุด
มันร้อยกว่าบาทไอ้สาม เท่าไหร่สามร้อยนะไอ้นี่มันสองร้อยกว่าในนิดเดียว
เออ อกก็แพงว่ะอกสองร้อย
เราเราก็เอาหาถูกๆไป
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อันนี้กระดูกหรือเปล่าไม่ใช่ ใช่ปะ
ดูเละๆไงวะ
เรายังไม่ได้เลย
ช่างมัน <laughs> แต่ไม่ได้นม <laughs> ไหน ไส้กุกกอกเอออย่างไอ้อะไรซาเปาอ่ะ
เออได้เลย
ไส้กรอกแพงนะนี่ เกี๊ยว
เนี่ยแบบแบบไหน
เกี๊ยวแปดเก้าสิบแปดบาทเองเก้าสิบแปดเยนอ้าว
มันเหลืออันเดียว อันนี้เหลือห่อหนึ่ง
ไม่ใช่เอาแบบยาวอะ
แบบยาวนี่เหรอเอากี่แพ็ค
เท่าไหร่ก็
ร้อยกว่า
อ่า 約七十八円ですね
ร้อยเก้าสิบแปด
อ่าเอาสักอันสองอัน
สองอันเนาะ มันเหมือนกัน
ふたつ
ซาลาเปา
ซาลาเปาเกี๊ยวซ่าที่นี่ถูกว่ะ
เมื่อเมื่อวานซื้อแบบนั้นไปยังไม่ลองเลย
อ่า <laughs> เออไม่ลอง
กว่า
เส้นขายดีมากเลยอะเส้นมันถูกมาก
เอาไหมล่ะ
เส้นสิบห้าเยนเอง
ต้มซุปไหม
เดี๋ยวค่อยไปซื้อกัน ราเมงสำเร็จรูปถูกกว่าราเมงสำเร็จรูป แต่ไม่มีหมูเนาะต้องมาซื้อหมูเอง ไข่ สิบฟองร้อยยี่สิบแปดเยน สิบฟองป่ะวะ
ติดไว้
สิบฟอง อืม พวกนมต่างๆถูกมากเลย นมกับน้ำ น้ำผลไม้ถูกถูกกว่าบ้านเราอีก ขวดละประมาณสามสิบบาทเองมั้งลิตรหนึ่งอะ บ้านเราลิตรหนึ่งห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ อันนี้ถูกดีซื้อก่อน
อะไรพี่
ไม่ไม่รู้มันเจ็ดสิบแปดป่ะไม่รู้มันมันคืออะไรยังไม่รู้เลย
อ้าว กาแฟหรือเปล่า
อาจจะเป็นนมกาแฟมั้งแต่มันถูกจังวะ ขวดละสามสิบบาทเอง
กาแฟ
กาแฟแต่ไม่รู้มันเป็นนมหรือน้ำกาแฟหรือไงน่าเป็นนมแหละ มันอยู่ตรงนม ยาคูเหรอวะ ยาคู เก้าสิบห้าบาทเก้าสิบห้าเยน ขนมปังอาหารปลาเฮ้ยอันนี้สิบร้อยเยนเองเหรอ
ใช่หรือเปล่าพี่สองร้อยเก้า
ถ้าร้อยเยนถูกมากเลยนะ เออไม่แน่ใจ
เดี๋ยวนี้ห้าร้อย
อ๋อเป็นครัวซองมีไส้ด้วยมีไส้ป่าวะ
ไม่มีหรอกเพื่อน
ทำไมมัน
กระเป๋า กลับไปนั่นร้อยกว่า ไปสี่
อืมขนมปังหกชิ้นเหรอหกชิ้นหนาๆเก้าสิบแปด
กับตอนนั้นสี่ชิ้น
อ๋อร้อยสามแปด เป็นขนมปัง
ก็ไม่แพง
ไส้ถั่วดำร้อยสามแปดเยน อร่อยไว้ซื้อกินตอนเช้า
นี่อะไรเนี่ยที่นี่
มีไส้ป่าวะ ไม่มีไส้นะ เจ็ดสิบเก้าอ่ะขนมปังธรรมดาเหมือนพวกร้านขนมถุงละสามบาทในแถวบ้านเลย
นี่นี่น่าจะเอา
เฮ้ยมีโมจิป่าวะเออน่าน่ากินนะเว้ย
เอาไหมล่ะ
เท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบแปด
เฮ้ยแพงเดี๋ยว
สองร้อยหกสิบกรัม
รอกัน <laughs> ดิสเตมอโน
มีลูกชิ้นด้วยเหรอพี่
อะไรนะ
ลูกชิ้น
มันเป็นขนมหวานเขาหรือเปล่า
ไม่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 ตา
คืออะไรวะร้อยแปดสิบสอง
ไม่อะไร
เดี๋ยวเดินดูกัน น่าจะเป็นโมจิ ร้อยสามสิบแปด
นี่เป็นข้าวไอ้นี่ มีไก่มีอะไรด้วย
แซนด์วิชเหรอ
แค่เนี่ยจะมีพวก
แซนด์วิชสองร้อยสามสิบเยน ก็
ก็โอเค
สามารถอิ่มได้นี่เนี่ย
กินได้ ใช่ไหม
น่าจะใช่สามชิ้นอ่ะ
เออเพราะมันอยู่นี่ เอาฝั่งนี้ก็แปดสิบสี่
มันก็สามสิบบาทแต่พี่อันนี้ส่วนตัวไป ดูเดี๋ยวแบ่ง
กินข้าวถูกสุดใช่ไหม
เราซื้อไปเท่าไหร่
ให้เขา
สองพันแปดใช่ไหมสองพันสี่เหรอ
สองพันสี่
โอ้โหถูกสุดน่าจะเป็นเสาไห้ของญี่ปุ่น ข้าวที่เรากินกันจะเป็นอันนี้ สองพันสี่ร้อยเยน
นี่พวกอะไร
น่าจะเป็นพวก ซอสเอ
นี่ใส่ผักให้หน่อย
เออสลัดอ่ะ พวกผงแกงสำเร็จรูป เฮ้ยข้างล่างถูกว่ะแปดสิบบาทเลย
นั่นไปสอง
ไหน
โอ้ไม่ใช่
นี่มันเส้นสปาเกตตี้ ร้อยเจ็ดสิบแปดบาท เส้นสปาเกตตี้กับผัดไอ้นั่นกินเหมือนเดิมดีกว่า เส้น อาหารกระป๋องต่างๆ
บ้านนี้มีปลากระป๋องแล้วนี่
หาดูไหนวะ ไหนวะ ปลากระป๋อง
ไม่มีแต่
มีแต่ข้าวโพดกระป๋อง
ข้าวโพด ซุปเลยนี่
น่าจะใช่
มันแกะยังไงเลย
เฮ้ย โอ้ยแม่งแพง คืออะไรวะ
ไอ้ที่เรากิน
เหมือนเจได้ไลท์เหรอ
ที่ได้เลย
โอ้สามสี่สิบเลยไอของอะไรไม่น่าแพงก็แพงแพง เนี่ยอยากรู้มันก้อนอะไรวะ เหมือนสบู่เลยแต่ไม่ใช่
มีข้าว
ข้าวโอ้แพงอยู่นะ
นี่
น้ำเจ็ดสิบแปด น้ำชาขวดสองลิตรประมาณร้อยยี่สิบแปดเยน น้ำชานี้สองลิตร ร้อยสิบแปดเยน น้ำอัดลมสองลิตรร้อยห้าสิบแปดเยน
สมมติเราเลิกงานมาห้าโมงของมันจะเหลือให้เรา
แล้วก็เติมหรือเขาอะไรวะเขาซื้อหรือเขาเติมที่แปะอะไรไม่รู้วะ โค้กขวดเล็ก เก้าสิบสี่เยนสไปซ์หกสิบห้าเยนขวดเล็ก เป๊ปซี่ หกสิบเก้าเยน น้ำอะไรวะสี่สิบห้าเยนเอง
lamu では豊かな地球環境を守るため、
น้ำพีชห้าสิบเก้า
マイバッグの持参
น้ำแอปเปิ้ลห้าสิบเก้า
リサイクル容器の回収を推進しております。お客様にお願い申し上げます。地球環境を守るため、子どもたちに豊かな未来を残すため、
โอ้
可能な限りお買い物にマイバッグをご持参いただきますよう、
น้ำมะเขือเทศ
お客様皆様の
ร้อยเจ็ดสิบแปดเยน
ご理解とご協力をお願い申し上げます。また、リサイクル容器の回収の取り組みは、現在、店頭において、ペットボトル、牛乳パック、
ไม่แพงอะน้ำอะไรก็ไม่รู้สองร้อยเจ็ดสิบแปด
食品トレーのさん種類を回収いたしております。お持ちください。
อันนี้ คาพิแลคโต ลิตรครึ่งร้อยห้าสิบเก้า
お買い物はどこよりも安く品揃え。
นี่น้ำเกลือแร่ แปดสิบแปดเยนสองลิตร อันนี้น้ำชา ร้อยสี่สิบห้าเยน อันนี้ชานมก็ร้อยสี่สิบห้าเยน ลิตรครึ่ง อันนี้สองลิตรน้ำชาร้อยยี่สิบแปด ชานมขวดเล็กหกสิบเก้า น่าเป็นอันนี้กาแฟดำมั้งแปดสิบแปด นี่กาแฟหกสิบเก้า
いらっしゃいませ。ようこそ。今日も明日も毎日いつでも lamu でのお買い物は
น้ำชาสองลิตรแปดสิบเจ็ด
安さ一番、お値打ち一番。